ครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปประกาศ
ครับผม มีตัวไหนบ้างลูกวันนี้เราจะโชว์อะไร
ที่รู้ สายพันธุ์ใดแน่
อันนี้สายพันธุ์สายสวยงาม
ป๊าด
อันนี้ลายธงชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายสวยงามก่อน อันนี้มันชื่ออะไรลูก
อันนี้คือสายสวยงาม
ครับ มันเก่งไหมเนี่ย หางมันขาดวะเตอะ
เออเบิ่งหน้าป้าป้าว่าเป็นประกันมา
สายสวยงาม
<laughs> สายสวยงาม อันนี้พันธุ์อะไรลูก อันนี้ตัวนี้โอ้โคตรสวยเลยเตอร์แม่แม่ดูหางเฮ้ย
อันนี้เขาเอาไปประกวดได้ตัง
เหรอแม่ไม่ได้ปัดแต่ตังค์ความ
อยู่นะ นี่เอาปลายุงเนี้ย
ฮะจะทำอะไรเต้ยจะทำอะไรก่อน
นี่นี
เต้ยทำอะไรก่อน่
เอาปลามากัด
คือคือเทใส่กัน นี่มันคืออะไร กระป๋องไอ้ยังเนี่ย
กระป๋องขวดน้ำ
<laughs> สนามประกัดเตอร์
นี่ไงแม่นาถ่ายลงไปตรงนี้
ครับ อ่าให้ให้แม่แม่แม่อยู่ข้างล่างก็ได้ให้แม่ถ่ายไปตรงนี้เตี๋ย
ค่ะ
มันสนามประกาศมันจะกัดอ๋อเตอคือสีทรมานมันแท้ มันจะกัดกันไหมเนี่ย แม่นบ่ล่ะเตอ
กัดไม่กัดดูตัวนี้ขี่หางขาดเลย
รอ ขายไหมเนี่ย
ขาย
เว้ยจักบาท
ร้อย
<laughs> ตัวตัวไหนตัวไหนชนะร้อยหนึ่งอ่ะ
กัด
แล้วตัวที่แพ้อะ
หนึ่งร้อย
เว้ยแพ้ก็จิจะร้อยหนึ่งเนาะแล้วมันตายทำไงเนี่ย โอ้ยเตอร์เดี๋ยวแม่มาดูใกล้ๆอุ้ยสวยอยู่นะมันกัดอันนี้สายพันธุ์ยังเนี่ยเตอร์
อืมอืมอืม
อันนี้สายพันธุ์อะไรลูก
อืมอืม
มองหูจักซ้ำ
อากาศมันกินมะขามเทศไหมเตอร์
มีแต่คนนั่นแหละกินอ่ะ
<laughs> เอาตัวนี้ มันจะกัดกันไหมเนี่ยเตอร์
อ่ายุแยะมันต้องกัดกันนี่
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ร่วงอะเตอร์
อืมอืม
หนูจะเทมันลงไปแต่บัดนี้ วันนี้เตอร์ทำอะไรเทขึ้น เตอร์จะเทขึ้นแต่
อืม
โอ้ยเหียซ้ำ <laughs> ปึ้งปึ้งปึ้ง เตอร์ต้องเอาน้ำใส่ก่อน เอาใส่ใส่บัดนี้แยกล่างแล้ว เฮียเบิร์ด <laughs> ปลาปลาล่วงปลาล่วงอ๋อลงไปแล้ว
ยัง
เออ เอาละเอาละ เอาละ
ตัวนี้มันเต้น
เออ อันนี้คือวิธีอะไรเปลี่ยนน้ำปลากัดโอ้ยเฮียเบิร์ดอีกแล้ว เอาเฮีย <laughs> เอา จับใส่ไหมบัดนี้เออเอา แม่ <laughs> โอ้ยสิขายได้จักบาทบ่เนาะวะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่นี่นา
ปลาวิ่นน้ำแม่มึงมาเนี่ยปลาวิ่นน้ำแล้ว
พายุฮอร์นาโด
เออ สุดยอด อ่ะ แม่อยากรู้ว่าประกาศอันนี้ไหมไอเตอร์เพียไหมนี่ไหมประกาศลายนี่ไหมเนี่ยประกาศลายธงชาติเนี่ย present แต่ละตัวดิ
จ้า อืม
อ่ะทำอะไร
อันนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่เอามาทำอะไร
เอามา กัด
กัดกระไผ่ไปเนี่ย สนามประกาศนี่สุดยอด อุ้ยสีแหล่อะ ประกาศสีแหล่วะเตอ ไอเตอ ประกาศสีแหล่วะ
อืม
<laughs>
อืม
อ้าวมันไม่ตกลงมา เต๋ย
นี่ ไง
ไหนไหนแม่ดู เอามามาดูดูไม่ไม่มีน้ำเลยน่ะโอ้ยดิ่นเดียวเดียว
อืม น้ำน้อยมากเลย
อ่า
โอ้น้ำเยอะ
ทำไมอันนี้น้ำเยอะจังอ่ะ นี่ปะอันนี้เป็นตัวตัวตัวกัดแน่เลยเนี่ย โอ้ยตายซะเนาะบาทที่เนี่ย
ถ้าไม่ตายก็ไม่เหลือหรอก
เบิดคอกแล้วมันอันนี้คอกนี่จักบาทนี่เบิดนี่
เพราะ
เออ
อันนี้ธงชาติเพราะเอง
ธงธงชาติชาติอะไรชาติไทยเหรอ
ใช่
เพาะเองด้วยบาทก็สวยเถอะวะเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้สวยอะประกาศชาติไทย
อันนี้ออกหูช้านิดนึง
เหรอ เออเออเออหูหูเหมือนช้างเลยเมเตอร์
หูมันจะใหญ่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ซูมแม่จะซูมโอ้ประกาศสวยครับ
แม่มาไม่ดูประกาศเลย
ก็แม่ดูอยู่ตรงนี้แหม ถ้าดูนี้มันก็ไม่เห็นหรอกถ้าดูข้างบนอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นไหมครับเตอร์มันเห็นน้อยๆว่ะ มันมันมันวิ่งเอ้ยไม่ใช่มันว่ายน้ำอยู่ปลาว่ายน้ำเย็นนะ
อืมอืมอืม
ฮะ นี่ มันไม่กัดกันเลย ตกลงปลามันนวงหน้ากันวะเนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียเตอร์
ผู้หมดเลยหนูเอามาแต่ตัวผู้วันนี้
รู้ได้ไงเป็นตัวผู้ไหนบอกให้แล้วอธิบายให้ฟังดิ
ทุกคนจำตัวเมียเมื่อวานนั้นได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
ตัวเมียตัวนั้นมันจะหางสั้นกว่าตัวผู้แล้วตัวผู้จะหางยาวกว่าตัวเมีย
อ๋อตัวผู้หางยาวกว่าตัวเมีย ตัวเมียหางสั้น โอ้ยเนาะสุดยอดเออแต่ตัวนี้มัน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 มีครีบตรงข้างล่างนะเตอร์เนี่ยเนี่ย มันมีตรงแบบข้างล่างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงตรงนี้มันตรงตรงแบบข้างล่างมันอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้แม่ไม่รู้มันเรียกอะไร
ตะเกียบ
ฮะ
ตะเกียบประกัด
ตะเกียบอยู่ตรง
มันมีทุกตัวเลย
เลอเลอตะเกียบมันอยู่ตรงไหนตรงคอมันเหรอ
ตรงท้อง
ท้อง ตะเกียบหรือครีบ ตัวนี้มีไหมเนี่ย
ครีบมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อนี่เขาเรียกตะเกียบเหรอลูก
ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงอยู่ตรงตรงตรงคอมันไหม อ่ะตัวนี้ตัวนี้มีไหมตัวสีแดงมีไหมลูก
ทุกคน ปลามันเป็นอะไรไม่รู้เวลาเอาลงด้วยกันไม่กัด
อ่า
เวลาไม่เอาลงกัด
อ้าว กัดขวดใครขวดมัน ใช่ไหม
ถ้าไม่เชื่อทุกคนดูนี่
อ่าให้ทุกคนดู เอาเทไปเทมาอดตายปลาสิบอยอันนี้เดี๋ยวปะเนี่ย โอ้เทอีกแล้ว เออเนี่ยบอกวันนี้จะเอาจะเอาแคนมาเป่าแคนให้แม่ดูไง
หาแคนไม่เจอ
<laughs> มันอยู่ในห้องเก็บของหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในกล่องของเล่น
น่าจะ
พรุ่งนี้เอามานะ หูสาวจะเป่าแบบทำเป็นคลิปเป่าแคนนะเนี่ยวันเนี้ยโอ้ตั้งใจมากเลยเนี่ยเอาผ้าขาวม้ามาด้วยในวันเนี้ย เอออดเลยแม่เลยอดทำคลิปเป่าแคนเลย โอ้ย
หายตัว โอ้
อ่ะพูดไป ทุกคนดูอะไร
อ่าประกาศมันจะผึ่งใส่กันแล้วเนี่ย
อ่าอ๋อมันอยู่คนละขวดมันจะผือใส่กัน ไม่ต้องซูมป่ะเนี่ย โอ้ยเอี่ยม <laughs> ไม่เอี่ยมเออน่าเกลียดว่ะเต้า <laughs> ไหนดูไหนดูประกาศมันจะผือใส่กันยิง โอ้
มันจะตา
ไหนไหนแม่ดู
ย ทุกคน ประกาศมันมีอายุไข่ถึงสองปีเลย
ล่ะ ยังไงแม่ไม่เข้าใจ
คือมันจะมีประกาศแปดขวบก็คือ
อ่า
รวมกับตอนที่มันน่ะยัง ยังเป็นเด็กอยู่แล้วแล้วแล้วทีนี้พอโตมามันมันประกาศมัน ประกาศมันจะมีอายุไข่อยู่สองปี
ไข่สด
อืม
อายุอะไรแม่ไม่เข้าใจ
อายุไข่เหมือนคนเราอ่ะ
อายุอายุไข่อายุไข่ เออแม่ก็ไม่ <laughs> เราต้องบอกอายุอายุไข่ไม่อายุไข่ลูกไม่ใช่อายุไข่เอาใหม่ดิ
อายุไข
เออถ้าหนูอายุไข่
ไขเทียน <laughs>
ที่ก็เหมือนเทียนเทียนไข่เขาเรียกว่าอายุไข่พูดใหม่ดิ
อายุไข
เออไม่ใช่อายุไข่สด
อายุวันนู
<laughs> สายสายมูปะเนี่ย
อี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 
เตอร์อยู่สายมูปะเนี่ย ฮะสายมูปะ
นี่ไงมันผืน
อ่ะอ่ะผือมันจะผืออ่ะ
นี่ไง
มันจะมีอายุ
หางใบโพ
อ่ะตัวนี้อายุไขกี่ปี
ก็บอกยังไงว่าสองปีอยู่
อ๋อเหรอนึกว่าแปดปี ก็อายุอายุสั้นเนาะสองปี หรือมันเต็มที่แล้วใช่ไหม
แม่ก็คิดดูดิสองปีกี่วัน
ก็ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
นั่นแหละ
อ่าอ๋อเหรออ่าอ่าอ่า อันนี้คืออะไรนะ
มา
อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ อันนี้ตามันเหมือนดีโม่
อ๋อตาลูกตามันใช่ไหมเดี๋ยวแม่หาดูตามันดิเออแต่มันสีแดงๆนะคอปเตอร์
นี่
เออ
อีกตัวหนึ่ง
อ่า
สีแดงล้วนน้องตายแล้ว
อันนี้ตายแล้ว
มันตายแล้ว อีกตัวหนึ่งมันตาย
อ๋อเหรอ อ่าโอเค อันนี้มีกี่ตัวนับนับให้แม่ดูดิ มีกี่ตัว วันนี้วันนี้เอามาเอามากี่ตัววันเนี้ย สอง
หก
หก ไหนไอ้ตัวมาเลี้ยงหน้ากันดิ
นี่ไงทีละสอง
ทีละสองไอ้ตัวนี้มาด้วย
สองสี่ หก
อ๋อนับได้ด้วย โอ้ยอยู่ปปไหนเนี่ยปสองนับได้โอเค ได้ได้เลื่อนชั้นอยู่หรอมั้ง ครูน่าจะให้เลื่อนชั้นไหมเตอร์คิดว่า ครูน่าจะให้เลื่อนชั้นอยู่เนาะ
มีคนดูไหม
รู้ไหมรู้
เอาเออเพื่อเอาปลากัดมาขายด้วยอยู่โรงเรียน
รอ
สวยมากไปเป็นสีมรกต
อ่า
อืม
กินไปบ่นไป บ่นเรื่องปลากัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะ
อันนี้คือหางใบโพดูหาง
เออ
วิธีสังเกตตัวผู้สังเกตได้จากหาง
โอเค